สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับรายการนี่ดาวเองค่ะ รายการอาหารเพื่อสุขภาพในสไตล์ Low Carbohydrate and High Fat ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีเมนูง่ายๆค่ะ แต่เผ็ดมาก เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะว่าเมนูของเราในวันนี้นะคะ คือเมนูอะไรค่ะ
เมนูของเราในวันนี้ก็คือเมนูกะเพราเป็ดสับผัดพริกแห้งค่ะ ก่อนจะไปรับชมก็ฝาก Subscribe Like Share ที่ช่อง I am Dao หรือนี่ดาวเองเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วัตถุดิบและส่วนผสม เป็ดสับค่ะ กระเพราขาวหรือกระเพราแดงก็ได้ น้ำมันมะพร้าว พริกแห้งโขลกรวมกับกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้นะคะ น้ำปลา สารแทนความหวานหรือน้ำตาลหล่อฮังก้วยค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ตั้งไฟอ่อนๆไว้ก่อน เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็เอาเป็ดที่เราสับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ลงไปผัดด้วยไฟอ่อนนะคะ ใจเย็นนิดนึงนะคะ อันนี้ต้องผัดให้สุกเลยนะคะ ถ้าผัดน้ำไม่สุกแล้วเนี่ย เนื้อเป็ดมันจะมีกลิ่นสาบแรงค่ะ เมื่อผัดสุกดีแล้วนะคะ เราก็เทน้ำมันออกไปค่ะ น้ำมันเขาออกเยอะกว่านี้ นี่เราก็เอาเหลือน้ำมันทิ้งไว้สักเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ค่อยเอียงกระทะลงมาเนาะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็นำพริกแห้งกระเทียมนะ ที่โขลกรวมกับเกลือเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้มันโขลกง่ายเนอะ ลงไปผัดพอส่งกลิ่นหอมดีแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อเป็ดสับที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ ลงไปผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันดีเลยนะคะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วนะคะ แต่อันนี้ต้องระวังไฟนิดนึง อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ ปานกลางก็พอ ปรุงรสด้วยน้ำปลาสารแทนความหวานค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกทีค่ะ เมื่อชิมรสแล้วตามชอบเลย อันนี้มันจะออกเค็มสักเล็กน้อยนะคะ ก็โรยด้วยนะคะ กระเพราผัดลงไปให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลย ใช้เวลาในการทำเนี่ยแป๊บเดียวเองค่ะ ที่มันนานนิดนึงก็คือเราต้องพยายามผัดหรือรวนเนี่ยค่ะ รวนเนื้อเป็ดให้มันสุกดีและแห้งจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟเรียบร้อยเลยนะคะ แต่ถ้าอันเนี้ยมันจะมีรสชาติที่เผ็ดมากนิดนึง เพราะมันใช้พริกแห้งเนาะ จะเผ็ดหน่อย อันเนี้ยก็อาจจะรับประทานกับไข่ต้มก็ได้ค่ะ เมื่อรับประทานแล้วก็ขอทุกคนมีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ